ต้นนี้ชื่อบอนสีพญาเศวตนะ คือ ป้อมรับมาจาก ออนไลน์นะ แล้วก็คือเป็นไม้ที่ภูเรือนะคะ ซึ่งส่วนมากเขาจะ ใช้วัสดุปลูกเป็นตัวแกลบแล้วก็ตัวดินนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถามว่าค่อนข้างเจริญเติบโตได้ดีไหมก็ดีนะคะ ได้ดีอยู่ ใบเหลืองๆแบบนี้ก็เอาออกได้เลยนะคะดึงใบเหลืองๆออกนะคะ แล้วก็ วิธีการที่จะ ย้ายกระถางแล้วแบบไม่ต้องให้เขากระทบกระเทือนมากนะคะป้อมจะใช้วิธีการที่เอาตัวบอนสีตัวนี้ค่ะ ไปแช่น้ำนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนเยอะนะคะ แล้วก็จับบอนสีตัวนี้ค่ะ แช่น้ำได้เลยนะคะ เอาออกจากถุงเพาะชำนะคะ แล้วก็ วางเขาให้เขาแช่น้ำลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยล้างต้นเขาขึ้นก็ได้ค่ะ ถ้าเราจะไม่เอาวัสดุปลูกเดิมนะ เราก็จับเขาแช่น้ำไปแบบนี้ แกลบเนี่ยวัสดุที่เป็นแกลบนะคะ เขาก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันมีความร่วนซุย แล้วก็สามารถแบบเก็บกักความชื้นได้ดีนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้ เรา คือทาง ที่เขาปลูกใส่แกลบมาอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้ปุ๋ยพอสมควร เนาะแต่เราจะใช้เป็น ปุ๋ยธรรมชาติของเรา งั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางนะ ระหว่างที่แช่เขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัสดุปลูกที่เราจะให้เขาอยู่กันนะคะ วัสดุปลูกที่ป้อมเตรียมไว้จะมีเป็นใบไม้หมักนะคะ นี่นะคะ ใบไม้หมัก แล้วก็ปุ๋ยที่ป้อมใช้ก็จะใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ก็จะทำการแบบผสมลงไปเลยอันนี้ป้อมจะผสมลงไปเลยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัวใบไม้เนี่ยจะเป็นใบก้ามปูค่ะ เป็นใบก้ามปูนะ ใบก้ามปูหมักเนี่ยป้อมก็จะหมักเอาไว้ตลอดตลอดเรื่อยๆเอาไว้ปลูกต้นไม้ค่ะ นี่นะคะ หมักเอาไว้เลย ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ มาดูที่ตัว กระถางนะคะ แล้วกระถางเราจะใช้เป็นกระถาง8นิ้วนะคะ กระถาง8นิ้วตัวนี้นะคะ เราจะรองก้นกระถางด้วยถ่านนะคะ ถ่านสีดำถ่านหุงต้มนะคะ ทุกคน เราก็จะลองก้นกระถางไว้แบบนี้ เพื่อจะช่วยระบายน้ำให้ต้นไม้มันระบายน้ำได้ดีนะคะ เราก็จะใส่ถ่านไปแบบนี้เลยค่ะ ถ่านนะคะ วัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกเนี่ยที่เป็นถ่านมันสามารถที่จะช่วยในการ กันมดกันแมลงกันพวก เขาเรียกอะไรพวกโพรงพวกเพลี้ยก็จะไม่ได้ชอบด้วยนะคะ ตัวถ่านเนี่ยแล้วก็ลองก้นกระถางเอาไว้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจับวัสดุปลูกนะคะ ใส่ลงไปในกระถางของเราเลย แล้วเราค่อยวางต้นไม้ลงไปนะคะก็ใส่วัสดุปลูกลงไปบางส่วนก่อนนะคะ เติมลงไปในนี้เลย พญาเศวตเขาค่อนข้างจะเลี้ยงยากอยู่นะคะแต่ว่าก็เลี้ยงได้ค่ะก็ช่วงนี้เห็นว่าหน้าฝนเนี่ยมันไม่ค่อยยุบเท่าไหร่แต่ช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวเลี้ยงยากมากช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่แบบว่าเขาจะ ฟอร์มเขาจะสวยง่ายอะค่ะก็เลยอ่ะซะหน่อยนะคะซื้อเพิ่มเข้ามานะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวที่ป้อมแช่น้ำเอาไว้แล้วนะเมื่อสักครู่นะ ก็จะจับเขย่าเขย่า ประมาณนี้นะคะ เอาวัสดุปลูกเก่าออก รากเขาเดินดีอยู่ค่ะแกลบเนี่ยข้อดีคือรากชอนชัยได้ง่ายนะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าหนักปุ๋ยนิดนึงนะคะแต่นี้คือเราใช้เป็นปุ๋ยแบบธรรมชาติอย่างนี้เราก็ใช้ประมาณนี้เลยนะนี่ล้าง รากมาแล้วก็ดูหัวดูอะไรนิดนึงก็ได้ค่ะ อันใบไหนที่แบบว่ามันไม่โอเคเราก็ดึงออกได้ โอเค อันนี้หนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ต้นที่สอง ผมจะปลูกไปในกระถางเดียวเลยนะคะสองต้น ใบเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือดึงออกไปเลย เนี่ย ล้างตัวดินแกลบนะคะออกไป ประมาณนี้ เขย่าจับเขย่าเขย่าอะค่ะ ชึบ โอเคประมาณนี้นะคะ จับเขย่าเขย่าเลยค่ะ แล้วก็ วางกระถางดู อย่างกระถางดูค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเราต้องใส่ดินไปอีกนิดนึงนะคะแล้วค่อยวางเขาลงไปโอเค ใส่ดินลงไปเติมดินลงไปอีกประมาณนึงนะคะ ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ อย่างกระถางดูประมาณนี้แล้วก็ต้นนี้ประมาณนี้ผมจะใส่ไปในกระถาง8 นิ้วนะคะ ใส่ไปรวมกันเลย แบบนี้เลย แล้วก็เติมดินลงไปข้างๆ ลงไปเลยตัวที่เป็นกิ่งมงกิ่งไม้เนี่ยจริงๆ ถามว่าใส่ลงไปได้ไหมปลูกลงไปได้ไหมก็ปลูกลงไปได้ค่ะเพราะเดี๋ยวเขาก็เปื่อยยุ่ยเป็นวัสดุปลูกต้นไม้ ก็จะมีกิ่งมีก้านอะไรของ ใบก้ามปูอยู่ด้วยก็ใส่ลงไปได้ไม่เป็นไรค่ะ เติมลงไปโดยที่ไม่ต้องไปกดดินอะไรทั้งนั้นนะคะ โอเค เติมลงไปเลย ก็เขย่าเขย่าพอ เคาะเคาะเขย่าเขย่าค่ะ โอเค บอนตัวไหนที่เลี้ยงยากๆหน้าร้อนหน้าฝนนะคะต่อหน้าร้อนหน้าหนาวเนาะหน้าฝนเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการที่ เราจะกลับมาดูแลเขาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะจริงๆต้นเนี้ยที่บ้านมีหลายต้นเหมือนกันแต่ว่าฟอร์มมันยังไม่สวย มันค่อนข้างยุบ นะคะค่อนข้างยุบไปหลายต้นเลย ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำลงไปเนี่ยวัสดุปลูกมันก็จะ ยุบตัวลงไปด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เติมประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะสูตรรดน้ำของเราในการบำรุงดูแลน้ำของเรานะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นตัวน้ำหมักมูลไส้เดือนในการดูแลต้นไม้นะคะเป็นปุ๋ยสูตรที่บ้านเอง เติมน้ำหมักมูลไส้เดือนลงไปในน้ำเลยค่ะประมาณนี้นะคะ นิดนึง เครื่องดื่มชูกำลังในการที่จะทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้ไวนะคะเติมลงไปสักนิดนึง ประมาณนี้นะคะแล้วก็ รดน้ำเลย โอเค วางจานรองนิดนึง นะคะ วางจานรองนิดนึงเดี๋ยวให้ดู ว่ามัน ซึมผ่านได้ดีไหม นะคะรดน้ำลงไปเลยนะคะ โอเค เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็ต้องน้ำต้องไหลผ่านไปได้ด้วยดีแบบนี้นะคะวัสดุปลูกนะคะจะได้ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้รากบอนสีเล็กๆเนี่ยเขา เดินทางไปหาอาหารได้ง่ายนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนกระถางง่ายๆค่ะถ้าอยากให้เขาฟื้นตัวไวๆก็เทคนิคง่ายๆเลยก็คือหนึ่งเลยดูสภาพอากาศช่วงที่แดดร้อนจัดๆอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะคะแต่วันนี้เที่ยงตรงแต่ไม่มีแดดเลยนะคะเพราะว่าพายุฝนเข้าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระถางต้นไม้แล้วเขาก็ฟื้นตัวได้ดีนะคะน้ำที่ใช้รดเขาเนี่ยก็เติมเครื่องดื่มชูกำลังไปนิดนึงเพื่อช่วยให้เขาอ่ะฟื้นตัวได้ไวในการย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางนะคะ ปุ๋ยบำรุงเนี่ยน้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะป้อมน่ะจะใช้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอถ้าเกิดไม่ลดลาดนะคะก็ส่วนมากก็จะใช้สเปรย์แบบนี้นะคะใช้สเปรย์แบบนี้ ลงไปทุกวันทุกวันค่ะก็จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของต้นไม้บำรุงดูแลเรื่อง ก้านใบ ต่างๆนะคะ โอเคเพื่อนๆก็น่าจะได้ไอเดียในการที่จะปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านกันนะคะขอให้ปลูกบอนสีกันอย่างมีความสุขค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ